เอาไปใส่หลุมโอ้ ครับสวัสดีครับ อดีเรามาอยู่กับทีมงานเสี่ยสุนทุนเยอะนะครับผม แหมคุยดีคุยไอตอนคุยนี่คุยบอกว่างานเยอะงานเยอะนะ แต่รถจอดอยู่แต่หลังบ้าน ดูดิครับ อันนี้เขาจะ ทำแบบไหนนี่ นี่มีแต่ดินลูกรังนะครับนี่ที่ปัดมานี่ ฝนมานี่แน่นเปี้ยเลยนะครับนี่ รถจอดอยู่หลังบ้านครับเต็มไปหมดเลย งานไม่มีไม่มีงาน รถจอดครับ รถประคนชัย นี่ จอดเลยสี่ห้าคัน โอ้ โอ้ สบายแท้
ไม่ไม่ไม่ให้ถ่ายนะ ผมผมไม่ให้ถ่ายไปไหน
ไปเล่นกับพี่น้องอยู่บ้านตะแบก
โอ้ เอาไม่ได้มาด้วยกันบ่
มาคนละคัน
เอาคนละคัน
ครับเห็นรถเขาจอดก็เลยจอด
อ๋อ
อันนี้อันนี้แบบไหนจะทำอะไรแบบไหนนี่
ลานลาน
ทำลาน
รับซื้อเมียน้อยรับซื้อเด็ก ใครที่ทิ้งมีเมียทิ้งเมียเก่าเอามาเลย รับซื้อหมด <laughs>
<laughs> ใช่ไหม
เออ
เออจะเลี้ยงเขาไหวไหมล่ะ
เออรับซื้อหมด
โอ้อันนี้ไม่เป็นลูกรังเลยนี่
ก็ลูกรังนั่นแหละเราย้ายเอามาเก็บไว้นี่
อ๋อย้ายมาเก็บไว้นี่เวลาใครอยากได้ก็ตักไล่มาเลย
ใครอยากซื้อตากไล่มา
อ๋อ
ไว้เป็นระเบียบ
ไว้ให้เป็นระเบียบ
เดี๋ยวเราเกรดนี่มันก็แห้งแล้วเดี๋ยวเราจะเกรดติ่งให้มันแน่น
เก็บแบบแน่น ไม่ใช่ธรรมดาทุนเยอะจริงๆ
เขาซื้อมันซื้อไม้ซื้ออะไรผมไม่ซื้อผมซื้อเมียน้อยเมียเล็กเมียเด็กเมียเก่าใครมาเอามาชั่งขายหมดเลย
นี่แหละที่เขาบอกว่าทุนเยอะเสียศูนย์ทุนเยอะเนี่ยทุนเยอะจริงๆนี่ เอ๊ะเดี๋ยวผมจะมาถามเหตุผลหน่อยต้นคุยน่ะ
อะไร
คุยนี่รถนี่วิ่งไม่เคยจอดเลย
เอาตอนนี้เขามีงานเขาบวงสรวงเนี่ยเขามีงาน
แล้วพอผมมาดู <laughs> เอาบวงสรวงเลยนี่
โอ้ยเขาเซ็ตเมื่อกี้
แล้วแล้วไหนอ่ะไหนเศษไหนเศษ
ฮะ เทโอ้เขาเททิ้งมาแล้ว
<laughs> เททิ้งไรผมกินได้ผมกินได้ดิ โอ้
ยกทำพิธีพิทองเขาเลยเนาะ
ใช่ไหมเขามาลงให้ตอนไหนอ่ะ
ยี่ห้า
พรุ่งนี้ วันที่ยี่สิบห้า
อืมยี่ห้าช่างดำเนินการก่อสร้าง
วัน
แล้วเสร็จอยู่ประมาณ
มาถ่ายได้ไหม มาถ่ายได้ไหม
ฮะ
มาถ่ายได้ไหม
ได้
ได้แล้วประกาศเลยเลยเนาะ
การเลย
ประกาศเลยว่ารับซื้อเมียน้อย
รับซื้อทุกชนิด
รับซื้อเมียน้อย <laughs> รับซื้อเมียเก่า
เมียเก่าเมียเล็กเมียน้อยใครที่ดูแลไม่ไหว
เออ ตามอายุใช่ไหม
อ่าใครที่มีกิ๊กมีกั๊กซ่อนเอาไว้
เออเอามานี่เลย
อ่าดูแลไม่ไหวก็เอามาชั่งกิโลขายที่นี่เลย
เออใช่ไหมเอาชั่งกิโลขาย
อ่า
ซื้อตามน้ำหนัก
อ่าตามน้ำหนัก
<laughs> โอ้ยเจอไอ้แปดสิบกิโลมาทำไงเนี่ย <laughs> เจอแปดสิบกิโลมาเนี่ยตายเลย โอ้ทุนเยอะจริงๆครับ อ่าตอนนี้คือว่าเสี่ยสุนอยากใครอยากได้ลูกรังมาเลย
มาเลยลูกรัง
นี่ลูกรังสวยๆครับนี่
มี
เม็ดใหญ่ๆ
ตกรถไม่คันอ่ะไม่คูอีกคันก็ standby อยู่ที่บ่อเลย
ครับนี่ลูกรังมีเยอะแยะเลยลูกรังครับ เที่ยวละ
เลย
แปดร้อย
แปดร้อย
ใช่ไหม
รับเอง
แปดร้อยมาเอาเอง
มาเอาเองคิดให้ค่าตักห้าร้อยแล้วกัน
อ๋อรถรถรถตักลูกรังให้เอาห้าร้อยถ้ามาเอาเอง
อ่าขายลูกรังห้าร้อยงั้นก็เอาไปขายได้เที่ยวละ
เจ็ดแปดร้อย
หมื่นเที่ยวละสองหมื่นอะไรก็เรื่องของคุณไป
<laughs> เดี๋ยวตกลงตกลงลูกรังเขาขายได้เท่าไหร่
นะ
ลูกลูกรังสมมติว่าเรามาให้ตักให้แล้วเราเอาไปขายเนี่ยขายได้เที่ยวเท่าไหร่
พันหนึ่ง
เที่ยวละพันเลย
อ่า
อ๋อ
เที่ยวละพันพันสองบวกกันไป
ใช่ไหม
แล้วแต่เราไปตกลงกันเลย
อืม
ตามระยะทาง
ตามระยะทางเนาะ
แต่ลูกเราลูกรังเรามีพร้อมพร้อมเสิร์ฟ
ไม่แต่ <laughs> อันนี้เสร็จยัง
อย่าเดี๋ยวจะ
จะตบอีก
ทุบให้มันแน่นตบตบอีก
ทำไมต้องตบอ่ะเอาไว้งี้เดี๋ยวฝนมามันแน่นเอง
ไม่ไม่เอาให้มันชัวร์ เดี๋ยวมันเข้าอีกเป็นเรื่องอีก
อ๋อลูกรังเข้าอีก
อ่า
เอาครับผมเอาทำงานครับ
เอาเดี๋ยวทำงานก่อน เดี๋ยวหมดน้ำมันคุณอีก
ครับ เอาทำงานเลยครับ กับเสี่ยสุนทุนเยอะครับผม เออ เดี๋ยวเราไปดูเสี่ยก๊อฟทำอะไรอ่ะ เสี่ยก๊อฟ ขยันเลย
คำสั่งคำสั่ง
ฮะ
คำสั่ง
คำสั่ง <laughs> อ๋อคำสั่งให้เก็บก้อนใหญ่ๆไปใส่หลุม โอ้ ขยันจริงๆวันนี้ไม่ได้ออกว่ะ
นี่คนคนขับหกล้อออก
คนขับบกล้อออกเอาทำไมออก
ก็รถดำไม่มีงานก็ให้มาออก
ดูสิเขาไม่แซะกระบะเลยดูอะ กระบะติดเต็มบึ้บเลย โอ้ยทำงานก็ยังกลัวดำอยู่เนาะ
แฟนให้ให้ทำแบบเนี้ย
โอ้
ว่าเดี๋ยวดำหมด
เกินไปไหม ฮะ เกินไปไหมจิครับ โอ้ยตายเลยแบบเนี้ย ขยันจริงๆครับ นี่ เศษศูนย์ทุนเยอะครับพอดีเปิดร้านแล้วครับ จะเปิดร้านซื้อ ทุกสิ่งทุกอย่าง นี่ก็ ลูกรังใครอยากไล่ลูกรังนะครับ เข้ามาเอาได้เลย มันจะบ่ายแล้ว อันนี้ครับก็ เอาลูกรังมาสต็อกไว้แล้วก็ลงตาชั่งครับ เสี่ยสุนบอกว่าจะลงตาชั่งลงตาชั่งแล้วซื้อได้ทุกอย่างแกว่างั้นนะ เขาเรียกว่าคนมีทุนครับ คนมีคุณคนมีทุนจะทำอะไรก็ได้ คิดอยากทำก็ทำได้แต่ถ้าไม่มีทุนคิดได้แต่ก็ทำไม่ได้ครับ นี่ จนสมฉายาจริงๆครับเสี่ยสุนทุนเยอะ เอ่อ ทำไปเรื่อยๆ ครับสำหรับคลิปนี้ครับ บ๊ายบายครับผมเดี๋ยวผมไปทำธุระกันนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ